ขบวน สองหกศูนย์ นะครับกำลังมานะครับ ขบวน สองหกศูนย์ นะครับ จอดที่ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวน ออกจากป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ เข้าโค้งที่ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับสำหรับขบวน สองหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าร่วมทางประธานนะครับ ที่ประแจหมายเลขสิบนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ